หมดยัง หมดแล้วใส่เลย ไม่ใช่ เออ เอาบิ๊กเกอร์วาง เข้าใจคำว่าจับแท่งแก้วโอ๊ย เอาหนึ่งช้อน เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะเอาตักเลย อันนั้นก็คนรอได้ คนรอได้ ระหว่างนั้นคนรอได้ ตอนนี้กี่ช้อนแล้วลูก หมดหรือยังถ้าหมดแล้วใส่ต่อ
ฮะ นี่ไปให้หน่อย
เดี๋ยว
ครับ
อันไหนช้อนเบอร์สอง ต้องใช้อันนี้ตัก อันนี้ไปเกลี่ย เอาเลี้ยวเปลี่ยน <laughs> ไอ้ตูน ไม่เป็นไร เมื่อกี้ใช้ช้อนไหนตัก เอา
กูอันนี้สองช้อนเท่ากับอันนี้หนึ่งช้อนหรือเปล่า
ได้อยู่อ่ะ ได้อยู่ เอออ่ะแต่จริงๆได้ไหม ไม่ได้นะ
เอาครึ่งนึงครึ่งนึงด้วย
<laughs> ผมไม่เกลี่ยด้วยอ่ะใส่ไปใส่ไป เออ อันนี้ตักรอเลย เอาอันนั้นตักรอเลย นี่นะครับ คนทำผิดนะครับ อันนี้ผู้สมรู้ร่วมคิดครับ
ไอ้นี่ครับไอ้นี่มันถือ
นี่ครับคนสมรู้ร่วมคิดครับ
เราเตือนแล้วนะ
ดมใหม่ดิ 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 เอามาดูดิ นั่นแน่เอาไปให้เพื่อนดม กี่ช้อนแล้วลูก คนไปด้วยก็ได้ คนไปด้วยก็ได้ เออ เออ นี่เสื้อนอกเกงเนี่ยเร็ว โอ้โห อันนี้เหมาทั้งร้านเลยไงเนี่ย ซื้อมากี่บาทเนี่ย
มาครับผมขโมยครูมาครับ
<laughs> พูดอะไร
ครูติดตาครับตอนนั้น
ไม่แล้วขอเขาหรือว่าเอามา อ๋อ จริงๆเอามาแบ่งเพื่อนก็ได้นะ
ผมก็แบ่งเพื่อนมาแล้วครับ
อ่า